Mon amour, Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à mon amour Joe. Joyeux anniversaire. สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้เนาะจะพิเศษนิดนึงเพราะว่าเป็นวันเกิดของป้าป๋าเด็กๆนะคะเนาะเคยได้ยินหลายคนพูดแล้วก็ตัวเองก็เคยผ่านมาแล้วอย่างเนี้ยถ้าวันไหนเป็นวันเกิดของแฟนเราวันนั้นเราจะรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็อยากตื่นขึ้นมาบอกเขาว่า Happy Birthday นะคะอย่างเนี้ยเนาะแต่วันเนี้ยแม่มาลัยลืมวันเกิด <laughs> ลืมหอมแก้มลืมทุกอย่างเลย เพราะว่ามันเป็นวันจันทร์เนี่ยเนาะมันเป็นวันจันทร์เนี่ยแล้วก็ลืมวุ่นๆกับลูกๆไปโรงเรียนอย่างเนี้ยนะคะ <laughs> ป้าป๋าจ๋าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะจ๊ะที่ป้าป๋าจะฉลองกับครอบครัวกับลูกเมียตามปกติเหมือนกับทุกๆปี แล้วก็เป็นปีที่เท่าไหร่ละเนี่ยที่ป้าป๋าไม่ได้ไปฉลองกับเพื่อนๆเหมือนตอนเป็นหนุ่มเนาะแล้วปีนี้ก็เหมือนเดิมป้าป๋าเอ้ยจะได้เป่าเค้กกับลูกๆเหมือนเดิมแต่ปีเนี้ยป้าป๋าคงจะไม่ได้เป่าเค้กแล้วจะเป็นไอ้สองตัวเลยไอ้สองตัวดื้อนั่นน่ะเป่าเค้กแทนป้าป๋าแล้ว ปีนี้ป้าป๋าก็อายุ56แล้วเนาะขอให้ป้าป๋าจงมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเราสามแม่ลูกรักป้าป๋ามากนะจ๊ะรักมากที่สุดเลย